ในช่วง Morning Move รู้ลึกรอบโลก Know the Markets กับ JP Morgan Asset Management แล้วก็ KAsset วันนี้นะครับ เราก็รวบรวมข้อมูลด้านการลงทุนที่น่าสนใจในระดับโลกนะครับ Global Strength Local Expertise นะครับ วันนี้มาเจอกันกับพี่เอม มัทินา วัชรวราธรนะครับ Head Investment Strategy ของบลจ.กสิกรไทยครับ สวัสดีครับพี่เอมครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ปั๊บสวัสดีค่ะ นักลงทุน FINNOMENA ทุกคน แล้วก็สวัสดีวันฮาโลวีนด้วยนะคะ วันนี้เรามีฮาโลวีนนะคะ ก็แบบมี prop นิดนึง นักลงทุนจะได้ตื่นนิดนึงนะคะ เช้าวันฮาโลวีนแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมาแชร์ความรู้ดีๆของเรื่อง Know the Market ให้เพื่อนๆฟังด้วยค่ะ
ครับฮาโลวีนปีนี้พี่เอมแต่ง costume เป็นชุดอะไรฮะ
เป็นชุดซาตานเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าเงินเดือนก็เหมือนผีใช่ไหมคะ
<chuckles>
เข้ามาแป๊บเดียวก็ออกเลยนะคะ
ทำไมครับ
แต่ว่าถ้าเพื่อนๆฟัง Know the Market แล้วก็เรื่องการลงทุนเนี่ย เงินเดือนก็จะไม่เหมือนผีนะคะ เราจะเอาเงินเดือนไปลงทุนกันค่ะ
โอ้โฮครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับประเด็นสำคัญวันนี้เนี่ยนะครับก็คือเรื่องการเลือกตั้งผู้นำสหรัฐครับไม่ถึงสัปดาห์แล้วนะครับ5พฤศจิกายนนี้จะมีการเลือกตั้งแล้ว ผมก็เลยอยากจะชวนพี่เอมคุยครับว่าในมุมมองของ House ระดับโลกนะครับ ที่มีข้อมูลมีนักวิเคราะห์มีผู้เชี่ยวชาญเยอะมากเนี่ย เขามี insight อะไรที่น่าสนใจกับการเลือกตั้งในครั้งนี้บ้าง เขาคิดว่าใครได้เปรียบใครเสียเปรียบนะครับและถ้าเกิดว่าเกิด ผลการเลือกตั้งออกมาเนี่ยมันจะมีสินทรัพย์ไหนครับที่จะกลายเป็นผู้ชนะในรอบนี้ครับพี่เอ็มมีปัจจัยไหนที่เราต้องดูกันบ้างครับ
ใช่ คือเอ็มคิดว่าดีมากเลยที่เราเนี่ยน้องปั๊บคือ KAsset เนี่ยเราได้ co กับ JP Morgan เพราะฉะนั้นเราจะได้ฟังว่าจริงๆแล้วอ่ะผู้จัดการกองทุนหรือว่า global strategist อะที่เขานั่งอยู่ที่นิวยอร์กเขาอยู่ที่นิวยอร์กกันใช่ไหมคะ Head Office หรือว่าอยู่ที่ฮ่องกงเนี่ยจริงๆเขามองเรื่องการลงทุนยังไง ที่มองเรื่องผลกระทบจากการเลือกตั้งต่อการลงทุนยังไง ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย JP Morgan ซึ่งเพิ่งมีสัมมนา Know the Market Summit นะคะแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็จัดงานสัมมนาJP Morgan นะแล้วก็เขาเรียกว่า Research Summit อีกลึกเข้าไปอีกคุณปั๊บซึ่งเราก็ได้ฟังเนี่ยแล้วเราก็ได้รู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ผู้สมัครพูดสิ่งที่ประธานาธิบดีสองผู้ว่าเนี่ยสองท่านพูดเนี่ยไม่จำเป็นต้องกลายมาเป็นนโยบายที่ทำได้จริงนะบางทีเนี่ยเขาพูดไปแบบว่าจะลดภาษีใช่ไหมคะแต่จริงๆมันต้องใช้สภาบนสภาล่างหรือว่าจริงๆบอกว่าเฮ้ยสนับสนุนพลังงานสะอาดแต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นตอนไบเดนนะน้องปั๊บเอ็มยกตัวอย่างให้ฟังนะ
ครับ
เขาบอกว่าเขาชอบพลังงานสะอาดใช่ป่ะเขาบอกว่าเนี่ยจะสนับสนุนพลังงานสะอาดหมดเลยแต่ปรากฏในช่วงของยุคไบเดนเนี่ยพลังงานฟอสซิลให้ผลตอบแทนดีที่สุด เพราะว่าอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือนอกจากนโยบายเนี่ยมันมาจากฝั่ง macro economic ด้วยใช่ไหมมันมาจากสภาพแวดล้อมนะช่วงนั้นมันมีสงครามเกิดขึ้นมันมี geopolitics เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เรื่องพลังงานราคาพลังงานเนี่ยปรับสูงขึ้นทางที่ไบเดนสนับสนุนพลังงานสะอาดมีอีกในช่วงทรัมป์ค่ะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทรัมป์ก็สนับสนุนไม่สนับสนุนพลังงานสะอาดใช่ไหมแต่ว่าทรัมป์เนี่ยเขาสนับสนุนพวกการขุดเจาะหรือว่าให้
ครับ
subsidy พวกผู้ผลิตพลังงานใช่ไหมคะ แต่ในช่วงทรัมป์เนี่ยตลกมากปรากฏว่าพลังงานสะอาดเนี่ยให้ผลตอบแทนที่ดี เพราะว่ามันมีกระแสว่าคนเนี่ยชอบพลังงานสะอาด
อืม
เพราะฉะนั้นเขาพยายามจะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยนโยบายก็ส่วนหนึ่ง การเลือกตั้งก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่าสิ่งที่ทำได้จริงๆเนี่ยก็ส่วนหนึ่ง แล้วสิ่งที่ move ตลาดสุดท้ายน้องปั๊บมันก็คือ macro economic มันก็คือกำไรของบริษัทจดทะเบียนนะคะ ทีนี้ถ้าเอ็มเอาสไลด์แรกให้ดู อันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะปูพื้นฐานให้ดูนิดเดียวว่า เป็นเรื่องปกติว่าทุกปีที่มันมีการเลือกตั้งเนี่ยนะคะ ก็อันนี้ก็จะเล่าให้ฟังว่าสสกับสวตอนนี้ใครเป็น ผู้นำนะคะ ใครมีพรรคไหนเนี่ยมีเสียงส่วนมากนะคะ ซึ่ง Senate เนี่ยก็คือสวใช่ไหมคะก็คือพรรคเดโมแครตมีตอนนี้ได้คะแนนเสียงส่วนมาก แล้วก็สสก็คือ House of Representatives ตอนนี้เป็นของ Republican นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็อย่างที่โพลเหมือนที่พี่แบงค์บอกเลยว่าโพลเนี่ยตอนนี้ก็กลายเป็นว่าอาจจะเป็น split นะคะ ก็คือเป็น blue split นะคะ หรือว่าเป็น red sweep ก็คือ red เนี่ย Republican เนี่ยได้ทั้งสภาบนแล้วก็สภาล่างนะคะนับทีนี้เนี่ยในเรื่องของตลาดค่ะ ก็ คือปกติแล้วเนี่ยเป็นปกติเลยทุกปีที่ เวลาที่มีการเลือกตั้งเนี่ยผลตอบแทนในปีที่มีการเลือกตั้งนะคะ อันนี้ไม่ใช้สไลด์ละ ผลตอบแทนของปีที่ มีการเลือกตั้งเนี่ยมันจะน้อยกว่าปีที่ไม่มี ก็คือใน 4 ปีเนี่ยมันจะมีการเลือกตั้งครั้งหนึ่งใช่ป่ะแล้วแบบผลตอบแทนอ่ะมันก็จะไม่ดี แล้วในปีนั้นเนี่ยก็ปรากฏว่าความผันผวนจะเยอะมากๆค่ะ แล้วมันจะค่อยๆสงบลงหลังจากที่มีการเลือกตั้งเสร็จ หลังจากรู้ผลในวันอังคารวันพุธเนี่ย volatility ก็จะสงบลงนะคะ เพราะฉะนั้นเอ็มก็เลยพยายามบอกน้องปั๊บว่าเออเนี่ยตอนนี้มันเกินกว่าการคาดเดา เพราะว่า scenario ที่ผลจากการเลือกตั้งที่ออกมามันเป็นไปได้ 10 รูปแบบเลยนะ บางคน
ครับ
ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีใช่ไหมคะ แล้วก็แบบเป็นแบบ split หรือว่าเป็น sweep อะไรเงี้ย คือเป็นได้หลายรูปแบบเลย 10 รูปแบบเลย แล้วก็เอ็มคิดว่าสุดท้ายเนี่ยอย่างที่น้องปั๊บถามว่าเออผลมันจะมีมากแค่ไหน อย่างที่เอ็มบอกว่าเอ็มว่าสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่ขับเคลื่อนตลาดก็คือกำไร แล้วก็ของ
ครับ
macro economic แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นที่น่าสนใจเหมือนกันว่าตอนนี้ตลาดเขา price in นะว่าทรัมป์จะได้เป็นประธานาธิบดี แล้วก็ price in เรื่อง Republican sweep นะคะ ดูจากหุ้นน้องปั๊บ น้องปั๊บก็รายงานว่าหุ้นเนี่ยในฝั่งของ financial ETF ทำ all time high ก็คือเขาบอกว่าพอทรัมป์มาเนี่ยพวก
ครับ
regulation เขาจะผ่อนคลายลดลงใช่ไหมคะ มีการให้ IPO เพิ่มขึ้น M&A เพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นหุ้นกลุ่มแบงค์เนี่ยก็ทำ all time high ไปตอบรับเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้พี่ดู fund flow ค่ะ hedge fund เนี่ยคือตอนนี้เงินไหลกลับอเมริกาหมดเลยนะ คือเงินไม่ได้มาฝั่งเอเชีย
อืม
เนี่ยเอ็มดูเงินที่เข้ามาจีนเข้ามาอินเดียแทบไม่มีเลย มีแค่ญี่ปุ่นเล็กน้อย แล้วก็เงินถูกดูดกลับไปที่อเมริกา เพราะว่าอะไร เพราะว่านโยบาย American First ใช่ค่ะ เพราะว่านโยบาย American First แล้วตอนนี้เขาก็บอกว่าถ้าทรัมป์มาเนี่ยจะลดภาษี แล้วก็มีพวกต้องมีการใช้จ่ายเยอะ ซึ่ง
ครับ
การใช้จ่ายเยอะเนี่ยก็ต้องมีการออกพันธบัตรใช่ไหมคะน้องวับ
อืม
ทีนี้พอออกพันธบัตรเนี่ยเห็นไหมว่ายิวเนี่ยไม่ลงเลยยิวเนี่ยอยู่10ปีเนี่ยอยู่ที่
อืม
4%เพราะฉะนั้นเอ็มคิดว่าเนี่ยแหละหนึ่งในคำแนะนำของวันนี้ก็คือการที่เข้าซื้อกองทุนพวกพันธบัตรนะแล้วก็จากที่ยิวมันลงมาประมาณ 3.7 3.8 ตอนนี้เกิน 4 เอ็มคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะแล้วก็ถ้าทรัมป์มาจริงเนี่ยเขาบอกว่า ก็คือเนี่ยจะทำให้พันธบัตรออกมาแล้วก็ยิวตัว 10 ปีเนี่ยจะลงยากแต่เอ็มคิดว่าที่ระดับ
ครับ
4.3 เนี่ยเป็นระดับที่น่าซื้อ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเอ็มคิดว่าตอนนี้ตลาด price in เรื่องทรัมป์ค่ะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยระยะยาวเนี่ยเอ็มคิดว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่อง short run แล้วก็ short term noise เข้ามา
อืม
สุดท้ายก็ต้องดูกำไรของบริษัทจดทะเบียนอยู่ดีค่ะ
ครับพี่เอมพูดเหมือนว่าถ้าเกิดใครจะชนะก็ตามเนี่ย นักลงทุนก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องของเศรษฐกิจมากกว่าถ้าเศรษฐกิจดีผลประกอบการดีหุ้นก็น่าจะขึ้นต่อก็เลยเป็นคำแนะนำที่เราบอกวันนี้คือยังอยากให้ลงทุน Stay Invest ต่อไปแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่น้องปั๊บเพราะว่าเอ็มลองกลับไปดูนะสิ่งที่คือ2สมัยเมื่อประมาณ8ปีที่แล้วก็คือไบเดนแล้วก็ทรัมป์ใช่ป่ะเอ็มลองกลับไปดูว่าตอนที่ทรัมป์อ่ะเขาบอกว่าเขาอยากจะทำอะไรอ่ะสุดท้ายเขาไม่ได้ทำเยอะแยะเลยนะอย่างเช่นตอนนั้นน่ะทรัมป์บอกว่าเขาจะยกเลิกโอบามาแคร์ใช่ไหมอันนี้คือเราก็ไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่ว่าเราเอา
อืม ครับ อืม
fact มาพูดให้ฟังว่าทรัมป์เนี่ยตอนที่หาเสียงเนี่ยเขาก็ได้ทำในสิ่งที่เขา promise ไว้แต่ก็มีบางส่วนใหญ่ๆที่
อืม
มันเกินกว่าอำนาจของประธานาธิบดีที่ทำได้เพราะว่าต้องใช้ทั้งสภาบนแล้วก็สภาล่างใช่ไหมคะทรัมป์เนี่ยเคยบอกตอนหาเสียงว่าจะยกเลิกโอบามาแคร์สุดท้ายเนี่ยยกเลิกไม่ได้นะแล้วก็ไอ้คำว่า
ครับ
Affordable Care Act เนี่ยก็ยังยกเลิกไม่ได้แต่ว่ามีการเจรจาค่ายาเป็นแค่ยาบางตัวอย่างเงี้ยค่ะน้องปั๊บแล้วก็อย่างเช่นตอนนั้นทรัมป์เขาบอกว่าอยากให้สร้างกำแพงใช่ไหมที่ตอนนั้นเป็นข่าวฮือฮามากว่าอยากให้สร้างกำแพงเม็กซิกาตรง
ครับ
border ของเม็กซิโกใช่ไหมคะปรากฏว่าพอเวลาที่ทำจริงเนี่ยก็คือทำแค่บางส่วนของ area ที่เป็นชายแดนระหว่างอเมริกันกับเม็กซิโกเท่านั้นเองนะคะหรือว่าตอนนั้นเนี่ยทรัมป์เขาพูดถึงเรื่องว่าเขาอยากที่จะสร้างโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ให้กับอเมริกาแล้วก็บอกว่าจะมี major trillion dollar infrastructure plan เนี่ยประกาศไว้ตอนนั้นก็คือฮาใช่ป่ะแล้วหุ้นพวก
ครับ
material energy อะไรเงี้ยก็ปรับตัวขึ้นสูงมากค่ะแต่ปรากฏว่าทำจริงๆเนี่ยไม่มีกฎหมายเรื่อง
อืม
infrastructure spending ออกมาจากทรัมป์ไม่ได้เป็นกฎหมายใหญ่ๆออกมาอันนี้คือเรื่องทรัมป์แต่ว่าของฝั่งไบเดนก็เช่นเดียวกันนะคะตอนนั้นน่ะพอ ไบเดนเนี่ยช่วงที่เขาหาเสียงเนี่ยแต่ว่าก็เจอโควิดในช่วงเดียวกันใช่ไหมคะเอ็มก็เลยเข้าใจว่าจริงๆ priority เขาอะก็คือเรื่องการเยียวยาพวกโควิดแต่ว่าก่อนหน้านี้ไบเดนเขาก็พูดถึงว่าอยากที่จะ forgive student loan ทั้งหมดซึ่งเป็นเงินจำนวนมหาศาลเลยว่าถ้าสมมติจะยกหนี้ให้กับพวกนักศึกษาทั้งหมดนะคะซึ่งจริงๆเนี่ยทำไม่ได้คือไบเดนเนี่ยมีความพยายามในการ push แล้วตอนนั้นเราคิดว่าโอ้โหถ้านักศึกษาได้รับการยกเลิก student loan ทั้งหมดเนี่ยมันจะทำให้ consumption ของอเมริกากลับขึ้นสูงมากเพราะว่าถ้าสมมติเอ็มเป็นหนี้เอ็มก็ไม่ค่อยอยากจะใช้จ่ายโอ้ยอยู่ดีมีคนยกหนี้แล้วเงินที่เอ็มต้องใช้ค่าใช้จ่ายสำหรับการศึกษาเนี่ยมันเยอะมากใช่ไหมคะตอนนั้นเราคิดว่า
ครับ
consumption จะมาแน่ปรากฏไบเดนเขา push ไปถึง Supreme Court ศาลสูงสุด
อืม
ไม่อนุญาตก็คือให้เยียวยาแล้วก็ให้ยกเลิกหนี้เฉพาะคนแค่บางกลุ่มที่เขาเดือดร้อนจริงๆเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่น้องปั๊บถามเลยว่าpolicy เนี่ยมันก็มีผลนะแล้วมันก็ทำให้ตลาดตื่นเต้นแล้วก็ทำให้ตลาด price in อะไรบางส่วนใช่ไหมผันผวนแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเรามองยาวๆเนี่ยปรากฏว่าจริงๆบางนโยบายก็ทำไม่ได้นะคะค่ะ
ครับ ครับผมขออนุญาตอ่านคอมเมนต์นิดหนึ่งนะครับพอดีพี่แบงค์พิมพ์เข้ามาแซวบอกพี่เอมานี่คอมเมนต์คึกคักเลยนะครับก็คุณผู้ชมที่พิมพ์กันมาเยอะจริงๆนะครับก็ ใครที่ชอบหัวข้อที่เราคุยกันในวันนี้นะครับอยากเข้ามาให้กำลังใจหรือว่าสนับสนุนนะครับ ชอบเนื้อหาที่พี่เอมพูดวันนี้ครับมีบางคนบอกให้พิมพ์หัวใจมาหน่อยบางคนก็เข้ามา Happy Halloween ด้วยหัวใจจะหายากไปพิมพ์เลข1มาแล้วกันครับถ้าเกิดใครชอบวันนี้ที่อยากให้กำลังใจเราสองคนวันนี้พิมพ์เลข1มาหน่อยนะครับก็วันนี้เราคุยกันครับเรื่องของการเลือกตั้งสหรัฐว่าใครจะได้แล้วก็ถ้าเกิดใครได้เนี่ยสินทรัพย์ไหนนะครับจะเคลื่อนไหวอย่างไรสินทรัพย์ไหนได้ประโยชน์สินทรัพย์ไหนเสียประโยชน์เมื่อสักครู่นี้พี่เอมเล่าให้ฟังไปบอกว่าไม่ว่าใครจะได้นะครับคนไปมองที่เศรษฐกิจมองที่ผลประกอบการแล้วก็
ใช่
สินทรัพย์ที่เรามองว่ามีโอกาสเติบโตต่อไปก็คือทั้งหุ้นแล้วก็ตราสารหนี้นะครับเมื่อสักครู่นี้เราคุยเรื่องของตราสารหนี้ไปแล้วไปดูเรื่องของหุ้นกันบ้างครับพี่เอมบอกว่าหุ้นเนี่ยแนวโน้มยังดูเหมือนว่าจะเติบโตต่อไปได้แต่ก็นักลงทุนหลายท่านก็บอกว่าอยากจะ หาโอกาสเก็งกำไรสักหน่อยอยากจะดูเจาะไปที่ sector อยากจะดูเจาะไปที่กลุ่มอุตสาหกรรมหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเกี่ยวกับการเลือกตั้งแน่นอนคนก็ต้องไปดูที่นโยบายนะครับ
อืม
นโยบายของผู้สมัครแต่ละคนเนี่ยถือว่าเป็นยังไงบ้างครับแล้วมันจะมี sector ไหนไหมครับที่เป็น sector ที่ได้ประโยชน์จากนโยบายของทั้งสองคนครับพี่เอ็ม
ใช่ก่อนอื่นเลยวันนี้พี่เอ็มใส่สีส้มเพราะเอ็มเป็น FINNOMENA ด้วยใช่ไหมคะแล้วก็background เป็นสีเขียวแล้วเราก็คิดว่าน้องปั๊บจะเล่นฮาโลวีนกับเราปรากฏไม่มีใครเล่นด้วยเลย
<chuckles>
นึกว่าพี่แบงค์จะใส่เป็นแบบฮาโลวีนมานิดนึงนะคะ
อา ครับ
ค่ะก็มาเข้าคำถามก็คือว่าใช่เลยคือเอ็มคิดว่ายังคง stay invest แล้วก็การความผันผวนในช่วงระหว่างการเลือกตั้งเนี่ยไม่ใช่จุดขายแล้วก็ไม่ใช่จุดซื้อจุดขายหรือจุดซื้อคือ earnings น้องปั๊บแต่ทีเนี้ยถ้าสมมติว่าทรัมป์ได้จริงคือเขาไม่ใช่แค่จะลดภาษีใช่ไหมอย่างที่เขาไม่ใช่แค่จะต่ออายุตัว Tax Cut and Job Act นะคะซึ่งตอนนี้ถ้าสมมติว่าตอนนี้นิติบุคคลเนี่ยบริษัทอเมริกาเนี่ยขายสินค้ามาได้รายได้มาเนี่ยได้ต้องเสียภาษี 21% ซึ่งถ้าแฮร์ริสมาขึ้นเป็น 28 ใช่ไหมอันนี้ทุกคนรู้ แต่ว่าเขาบอกว่าทรัมป์เนี่ยปีหน้าเนี่ยถ้าสมมติว่าทำได้จริงเนี่ยไม่ใช่แค่จะต่ออายุกฎหมายนี้นะ จะลดให้เหลือ 15%แล้วเขาบอกว่าทรัมป์เนี่ยพวกภาษีทิปภาษี Social Security Benefit ภาษี OT รายได้ที่แบบเกิดจาก Overtime Income เนี่ยก็คือไม่ต้องเสียภาษี ซึ่งอันเนี้ยมันจะ boost พวกรายได้ของคน boost กำลังซื้อ boost consumption แล้วก็จะทำให้กำไรของบริษัทจดทะเบียนของอเมริกาเนี่ยปรับตัวขึ้นได้อย่างมาก เพราะฉะนั้นเอ็มว่าอันนี้คือเป็นจุดที่ถ้าสมมติว่าทรัมป์ผ่านกฎหมายได้จริง ซึ่งอันนี้มันทำเป็น executive order ไม่ได้น้องปั๊บ
ครับ
อันนี้มันจะต้องผ่านทั้งสภาบนสภาล่าง ถ้าผ่านได้จริงเอ็มคิดว่าหุ้นอเมริกาแบบไปต่อได้ยาวๆ แต่ว่าคนที่ เสียก็อาจจะเป็นคล้ายๆว่าเสีย benefit ก็คืออาจจะเป็น ต่างประเทศแหละ โดยเฉพาะประเทศจีนนะคะ
อืม
อันนี้ทุกคนทราบว่า ถ้าทรัมป์มาเนี่ยก็คือทั้งเรื่องภาษีจีนที่ขึ้น 60%แต่มันไม่ใช่แค่นั้น คือจีนเนี่ยเอ็มคิดว่าเขาได้ปรับตัวไปบางส่วนแล้ว ยอดการส่งออกของประเทศจีนไปอเมริกาเนี่ยปรับตัวลดลงแล้ว ประเทศจีนก็ต้องหาทางออกโดยการส่งไปประเทศ emerging market เพิ่มมากขึ้น เอ็มเล่าให้ฟังสั้นๆนะ พอดีเอ็มเพิ่งกลับมาจากจีนแล้วเอ็มก็ไปงานกวางโจวแคนตันแฟร์น้องปั๊บซึ่งเราไม่ได้เห็นคนอเมริกา เราไม่ได้เห็นฝรั่ง แต่เราเห็นชาว อาจจะเป็นแอฟริกันนะเขาเนี่ยมาซื้อสินค้าจากประเทศจีนเพื่อที่จะไปขายในประเทศของเขา ซึ่งตลาดตรงนี้เราก็รู้ว่าแอฟริกาเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นกลุ่มประเทศเคนยาต่างๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เป็นกลุ่มประเทศที่ population เยอะมากแทบจะมากที่สุดในโลกแล้วอะถ้าเขารวมกันอะเพราะฉะนั้นเอ็มคิดว่าจีนเนี่ยก็ต้องหาตลาดใหม่ๆ แทนที่จะขายไปอเมริกาอย่างเดียวนะคะแล้วก็ในแง่ immigration เนี่ยก็จะเป็นความเสี่ยงนิดนึง เพราะว่าถ้าสมมติว่าทรัมป์มาเขาก็บอกว่าจะมี mass deportation ใช่ไหมจะมีการ ขอให้คนที่เข้ามาแบบผิดกฎหมายเนี่ยกลับประเทศ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสิ่งที่จะส่งผลก็คือเอ็มคิดว่านโยบาย American First เนี่ยจะทำให้ดอลลาร์แข็ง จะทำให้ยิวขึ้น จะทำให้หุ้นอเมริกาเนี่ยปรับตัวขึ้น ส่วนถ้าจะเป็น sector ไหนอ่ะเอ็มคิดว่ามันจะค่อนข้างกระจายไป broad base แล้วน้องปั๊บ เพราะว่าถ้าเราไปดูกำไรของบริษัทจดทะเบียนนะในหน้านี้นะคะ จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยกำไรของหุ้นอเมริกาในปีหน้าเนี่ยเขาก็ยังคาดการณ์อยู่ว่าปีหน้ากำไรน่าจะปรับเพิ่มขึ้นไป 15%ซึ่งกราฟอันนี้สามารถเข้าไปดูใน Know the Market ได้เลยนะคะ มีรายละเอียดทุกประเทศทุก sector เลยนะคะ ซึ่ง เนี่ยน้องปั๊บจะเห็นว่ากำไรของประเทศอเมริกาเนี่ยปีหน้าเนี่ย เติบโต 15%ซึ่ง ไม่แย่เลยใช่ไหมคะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือมันไม่ใช่แค่หุ้น tech ตอนนี้กำไรมันก็จะเริ่ม broad base ละกำไรของหุ้นแบงก์ที่ออกมา Financial JP Morgan ทุกอย่างเนี่ย Citibank เนี่ยกำไรก็ยังดีนะคะ ไม่ใช่มีแค่หุ้น tech ส่วนหุ้น Healthcare เนี่ยเขาบอกว่าไตรมาส 3 ไตรมาส 4 เนี่ยจะเป็นไตรมาสสุดท้ายที่กำไรติดลบแล้ว ก็จะเริ่มกำไรก็จะเริ่มพลิกเป็นบวกแล้ว เพราะฉะนั้นเอ็มยังคิดว่า ทุกอย่างเนี่ยควรจะยัง stay invest แล้วก็หาโอกาสเข้าซื้อพวกพันธบัตรที่ยิวอยู่ที่ระดับสูงแบบนี้ค่ะ
ครับช่วงก่อนหน้านี้เราอ่านข่าวกันครับพี่เอ็มเราเห็นว่ามีบรรดานักวิเคราะห์นักลงทุนหรือผู้จัดการกองทุนเนี่ยมักจะออกมาพูดนะครับบอกว่านโยบายของทรัมป์เนี่ย favor ตลาดหุ้นมากกว่าถ้าเกิดทรัมป์ได้มานโยบายเขาทำได้จริงตลาดหุ้นจะบวกได้ดีกว่านโยบายของคามาลาแฮร์ริสอันนี้พี่เอ็มมองว่าจริงหรือเปล่าครับ
จริง เพราะว่าเรื่องภาษีน้องน้องปั๊บถ้าสมมติเราจำได้ตอนปี 2017-2018 เนี่ย วันที่ทรัมป์ประกาศว่าลดภาษีจาก 28 เป็น 21 เนี่ย ตอนนั้นตลาดหุ้นอเมริกาแรลลี่เลยนะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าครั้งนี้เขาลดจาก
อืม
21 มาเป็น 15%เขาบอกว่า EPS ของตลาดหุ้นอเมริกา ของบริษัทอเมริกาจะเพิ่มได้
ครับ
4%น่ะ คือเหมือนอยู่ดีๆ เราได้รายได้เท่าเดิม เราขายลูกค้ากลุ่มเดิม แต่ว่าค่าใช้จ่ายของบริษัทลดลงอ่ะค่าใช้จ่ายของบริษัทลดลงก็ลง
อืม
bottom line ทันทีเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า EPS อะจะเพิ่มได้ 4%นะคะ แล้วก็แต่ว่ามันก็จะ benefit บริษัทในอเมริกา แต่แน่นอนพวกบริษัทจีนน้องปั๊บเขาบอกว่ากำแพงภาษีเนี่ยเรื่อง 60%ที่ทรัมป์ขู่ไว้ แล้วนี่ยังไม่รวมพวกไต้หวัน พวกบริษัทพวกประเทศอื่นๆที่ทรัมป์พูดอีกนะ อันนี้เอาแค่จีน 60%นะเขาบอกว่าจะทำให้ตัว GDP ของจีนเนี่ยสามารถลดลงได้ถึงประมาณเปอร์เซ็นต์ถึง 2%ในอีก 12 เดือนข้างหน้า เพราะฉะนั้นเอ็มก็คิดว่าเนี่ยแหละเงินมันก็จะ
ครับ
fund flow ก็ภาพเดจาวูคล้ายๆตอนปี 2017-2018 เลย ซึ่งเป็นเงินที่ถูกดูดไหลกลับเข้าหาอเมริกาค่ะ แต่จุดนี้ก็ต้องระวังนิดนึง
ครับ
เอ็มคิดว่าต้องติดตามอย่างต่อเนื่องน้องปั๊บเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ็มคิดว่า scenario ถ้าทำได้แน่นอนดอลลาร์แข็งยิวขึ้นหุ้นอเมริกาขึ้นใช่ไหมคะ แล้วก็ตาม sector ต่างๆที่เขาสนับสนุนพวก material พวก industrial เนี่ยถ้าทรัมป์จะ bring back all the manufacturing กลับที่อเมริกา แต่ว่าสิ่งที่ทรัมป์เนี่ยบอกว่าจะใช้เป็นหนึ่งในอาวุธในการที่จะทำสงครามการค้าในครั้งนี้ก็คือค่าเงินดอลลาร์ ซึ่งทรัมป์เนี่ยบอกว่าค่าเงินดอลลาร์จะต้องอ่อน เพื่อให้สามารถคนอเมริกาส่งออกไปเป็นสินค้าราคาถูกให้กับประเทศอื่นๆใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นค่าเงินดอลลาร์เนี่ยต้องจับตามองว่ามันจะเป็นหนึ่งในอาวุธของทรัมป์ในคราวนี้หรือเปล่าที่จะนำมาใช้ในเรื่องของสงครามการค้าค่ะ
ครับงั้นเราไปดูที่กลยุทธ์หรือว่า action กันหน่อยดีไหมครับว่าถ้าเกิดเราจะลงทุนตามธีมเลือกตั้งสหรัฐนะครับตอนนี้เนี่ยทาง
ค่ะ
Know The Markets ครับมีคำแนะนำในเชิงกลยุทธ์ยังไงหรือว่าในมุมมองของ Asset Allocation ยังไงเพราะคุณผู้ชมก็เริ่มถามมาแล้วนะครับอย่างท่านนี้บอกว่าถ้าเกิดแนะนำตราสารหนี้เนี่ย แนะนำตราสารหนี้แบบไหนนะครับระยะสั้นระยะยาวตราสารหนี้ประเภทไหนหรือว่าถ้าเกิดเป็นหุ้นสหรัฐเนี่ยควรจะเป็น sector ไหนเป็นกลุ่มไหนหรือแม้กระทั่งควรจะมีสัดส่วนหุ้นสหรัฐตราสารหนี้สหรัฐคิดเป็นสัดส่วนเท่าไร มีสินทรัพย์อื่นที่น่าสนใจหรือเปล่านะครับเวลาอีกประมาณ1สัปดาห์บางคนอาจจะอยากปรับพอร์ตหรือว่าอยากจะจูนอะไรนิดหน่อยนะครับทาง
อืม
Know The Markets มีคำแนะนำยังไงครับ
เพื่อนๆอาจจะผิดหวังเพราะว่าเท่าที่เอ็มคุยกับ JP Morgan แล้วก็เราคุยกันภายในเนี่ยเราจะไม่เทรดในระยะสั้นในเพื่อที่จะตอบรับกับการเลือกตั้งเพราะว่ามัน 10 scenario อ่ะน้องปั๊บแล้วก็มันยากที่จะคาดการณ์นะคะเพราะฉะนั้นเอ็มคิดว่าเพื่อนๆทำนักลงทุนทำจิตใจให้นิ่งๆแล้วจัดพอร์ตเป็น core satellite ซึ่งตัว core เนี่ยเราใช้ multi asset นะคะ portfolio นะคะเป็นกองทุนผสมนะคะแล้วก็นิ่งๆนะคะจัดพอร์ตแบบเป็น core แบบ 80% นะคะอยู่ในกองทุนผสมแล้วก็อีก 20% ตรงนี้แหละที่เป็นหนูวิ่งให้สามารถไปหาผลตอบแทนในระยะสั้นๆได้นะคะซึ่งตอนนี้พี่พูดถึง core สั้นๆนิดนึงนะก็คือหุ้นอเมริกายังเป็นสัดส่วนหลักใช่ไหมคะแล้วก็ถ้าเป็นกองทุนพันธบัตรก็เป็นกองทุนพันธบัตรที่ลงทุนในกองทุนในพันธบัตรอเมริกามากกว่าพันธบัตรไทยเพราะว่าพันธบัตรไทยเนี่ยปรับตัวลงมาจากการที่แบงก์ชาติลดดอกเบี้ยไปแล้วแต่ว่ายิวของฝั่งอเมริกาเนี่ยยังคงสูงอยู่แล้วก็ถ้าสมมติว่าให้แนะนำว่าเป็นกองทุนพันธบัตรอเมริการะยะยาวหรือว่าระยะสั้นยังคิดว่าต้องเป็นระยะยาวเพราะตอนนี้ยิว10 ปีก็อยู่ในระดับที่น่าสนใจนะคะส่วนประเทศฝั่งที่เป็น satellite 20% นะคะซึ่ง 20% เนี่ย1ประเทศขอให้จำกัดแค่ประมาณ 5% นะคะน้องปั๊บก็คือตอนนี้เราเริ่มชอบจีนเพิ่มมากขึ้น เล็กน้อยแล้วเราชอบอินเดียน้อยลงเล็กน้อยนะคะเพราะว่าอินเดียเนี่ยอย่างที่เอ็มพูดไปว่า
ครับ
valuation มันอยู่ในระดับค่อนข้างสูงทั้งที่เอ็มอ่ะจริงๆ KAsset อ่ะเราก็เชียร์อินเดียมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วมันก็ให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีแต่ว่าเอ็มว่าช่วงเนี้ยจริงๆการ price in เรื่อง geopolitics ว่าอินเดียเขาอยู่ตรงกลางพอดีเนี่ยก็จริงๆเขาได้ประโยชน์แหละแต่มันเข้าไปอยู่ในราคาหมดแล้วนะคะแล้วก็ earning ค่อนข้าง disappointed ที่สำคัญก็คือเงินเฟ้ออินเดียปรับเพิ่มขึ้นก็จะทำให้แบงก์ชาติอินเดียลด ดอกเบี้ยได้ค่อนข้างยากจุดนี้เป็นจุดที่ทำให้ฝรั่งไม่ค่อยกล้าเข้ามาซื้ออินเดียนะคะส่วนจีนก็ชอบเพิ่มมากขึ้นเวียดนามยังชอบเหมือนเดิมค่ะก็สามารถไปจัดพอร์ตเป็น core satellite แบบนี้ได้ค่ะ
ครับคุณผู้ชมนะครับสามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับในช่วง Know The Markets ได้นะครับที่เว็บไซต์แล้วก็ลิงก์นะครับเราแปะลิงก์ให้คุณผู้ชมที่ช่องคอมเมนต์แล้วนะครับเพื่อเข้าไปดูมุมมองคำแนะนำด้านการลงทุนนะครับของ JP Morgan Asset Management แล้วก็ทาง KAsset หรือว่าบลจ.กสิกรไทยกันด้วยนะครับก็ตอนนี้เนี่ยประมาณ 9 โมงจะ 9 โมงครึ่งนะคุณผู้ชมอยู่กับเราเยอะเลยนะครับมีคอมเมนต์เข้ามา
ค่ะ
พูดคุยกันนะครับก็มีคำถามอะไรพิมพ์กันมาถามได้นะครับหรือว่าในช่วงสัปดาห์ต่อๆไปทุกวันพฤหัสนะครับเวลาประมาณ 9 โมงเนี่ยเดี๋ยวจะมาคุยกันกับ ทีมงาน Know The Markets นะครับทั้งจากฝั่งของ KAsset นะครับที่เอามุมมองในระดับโลกเนี่ยมาถ่ายทอดให้เราแล้วก็เอามาปรับนะครับกับมุมมองlocalize local expertise ด้วยนะครับก็วันนี้ขอบพระคุณพี่เอมากเลยนะครับที่เข้ามาแนะนำกันนะครับขอบคุณพี่เอมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ Happy Halloween ค่ะฝาก Know the Market ด้วยนะคะ
ครับ Happy Halloween ด้วยครับ ได้ครับ